สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชริยาบุตรไทยสงฆ์
และหนูเด็กหญิงนฤมลจันทร์พงษา พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านฝ้ายอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์
วันนี้พวกเราจะพาไปดูการทำเมี่ยงกล้วยกันนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เมี่ยงกล้วยเกิดจากการที่นำกล้วยอยู่ในโรงเรียนหรือในชุมชนมาแปรรูป และนี่ก็เป็นกล้วยที่มีอยู่ในโรงเรียนที่พวกเราจะนำมาทำเมี่ยงกล้วยกันค่ะ
ลักษณะของผลิตภัณฑ์คือการใช้วัตถุดิบประจำท้องถิ่นมาแปรรูปให้ทันสมัยและมีประโยชน์ โดยนำกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหักมุกมาใช้เป็นวัตถุดิบหลัก และมีส่วนผสมของสมุนไพรพื้นบ้าน วัสดุในการทำเมี่ยงกล้วย พริก ขิง น้ำมะขามเปียก เกลือ ถั่วลิสงคั่ว ใบชะพลู ไว้สำหรับห่อรับประทานกับเมี่ยงกล้วย รสชาติจะได้กลมกล่อมขึ้น ขั้นตอนการทำ ปอกกล้วยแล้วนำมาขูดเป็นเส้นฝอยๆ นำมาทอดให้กรอบ ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนการทำน้ำเมี่ยง นำส่วนผสมของน้ำเมี่ยงเทลงในกระทะ เคี่ยวให้เหนียว ใช้ไฟอ่อนๆ ให้สังเกตเป็นฟองถี่ๆ จากนั้นนำกล้วยที่ทอดเตรียมไว้แล้วมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยถั่วลิสง ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็น นำมาปั้นเป็นคำๆ แล้วบรรจุให้สวยงาม
ค่ะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เมี่ยงกล้วยที่พวกเราได้ทำสำเร็จแล้วนะคะ